ทุกวันนี้ สิ่งที่เลวร้ายมากที่สุดเลยของประเทศไทยเลย คือทุจริต
อืม
เราต้องปราบปรามทุจริตให้ได้ และการปราบปรามทุจริตให้ดีที่ดีที่สุดคือประชาชนทุกคนต้องช่วยกัน อย่าไปหวัง อะไรนะสตงปปช กลุ่มคนเหล่านั้นก็ถูกแต่งตั้งเราอย่าไปหวังเขาพวกเราอะช่วยกันจับตามองขณะเดียวกันรัฐบาลจะช่วยก็คือออกกฎหมาย ให้รางวัลกับคนที่ ชี้เบาะแสให้เยอะๆและก็ต้องอะไรนะ save เขา
อืมด่วนดูแลเขาหน่อย
ดูแลเขาเหมือนดูแลพยาน save เขาอย่างดีและให้เงินรางวัลเยอะๆสำหรับคนชี้เบาะแส
เออเออ
อ่ะพวกเพราะอย่างสมมุติจับ แจกเงินได้ทุจริตเลือกตั้งจ่ายไปเลย1 ล้าน หนึ่งรายเนี่ยเอาไปเลยล้านหนึ่ง2 ล้าน คนอยากได้เงินก็มีขณะเดียวกันเฮ้ยมันก็เป็นการช่วยกันปราบปรามทุจริตมันต้องให้ทุกสายตาจับจ้องไม่ให้มีคนทุจริตไม่ว่าในวงการใด
อืม
ไม่ว่าในวงการใดนะ ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อการเมืองถ้าทุกคนมองว่าตรงนั้นตรงนี้ก็ไม่ได้จับคนผิดก็ไม่ได้ไม่ได้เลยทุกคนเบื่อ คุณประนอมเข้าใจแต่ถ้าพวกเราเบื่อแล้วเราปล่อยมือจากประเทศไทยประเทศไทยจะเป็นยังไง พวกเราต้องช่วยกันยึด จับไว้ให้มั่นประเทศไทยแล้วก็คือช่วยกันหาวิธี เราจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคเรา เพื่อเติบโตขึ้นนั้นและเมื่อเรารู้ว่าอุปสรรคของประเทศไทยในการเจริญก้าวหน้าก็คือการ ทุจริตเพราะฉะนั้นต้องหาวิธีการจัดการกับการทุจริตประพฤติมิชอบก่อนอย่างอื่นไม่อย่างนั้นประเทศมันพัฒนาไม่ได้หรอก เชื่อสิ อย่าปล่อยมือจากประเทศไทยช่วยกันช่วยกันจับทุจริตเป็นหน้าที่ของเราทุกคนนะคนไทยทุกคนไม่ใช่หน้าที่ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอย่าไปหวัง เริ่มจากเราช่วยกัน
อืม